ถ้าพูดถึงแฟบ คุณจะนึกถึงอะไร ปิง ปิงปะชวิงแวว แวว ไม่ใช่ ถ้าคุณพูดถึงแฟบ คุณจะนึกถึง FAP-Unseen ช่วง Kimmy Go Out
ไหนเมื่อวานใครได้ Grand Theft Auto 4 นี่คนนี้เลย อันนี้ได้ Complete Pack จากตั้งแต่ภาค 1 จนภาค 4 เลยป่ะอ๋อภาค 4 อย่างเดียวใช่ป่ะอ๋อแล้ววันนี้มาเพราะอะไรฮะ
มาดูคลิปต่อ
มาดูคลิปต่อนะ คลิปอะไรฮะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมถามคนนี้ดีกว่าคนนี้ มาวันนี้คิดว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างฮะ ไม่คิดเลยเหรอฮะ เอาลองคิดหน่อยลองคิดหน่อย
ไม่รู้
ไม่รู้นะฮะเยี่ยมมากนะฮะ
พี่ครับ
ครับผม
ผมรู้สึกขัดใจกับทรงผมคนนี้มากเลย
นี่ฮะผมเมื่อวานเนี่ยผมก็ทักน้องเขาแล้วไง Stand up please.
ลุกหน่อยครับ
You know are you skill เล็ก you know skill เล็ก skill ใหญ่นะไม่เล็ก
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีตอนเย็นของมีอินเดียเป็นตึ๊ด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 ให้ดูนะผมแบบ dance step มันๆเลยนะ นะทรงผมขัดใจแม่นะฮะทรงนี้
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วัยรุ่นเด็ก
สวัสดีครับ
พี่ๆน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ มากัน ท่วมท้นขนาดฝนตกนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใครออกจากบ้านแล้วฝนตกมา ทั้งหมดอ่ะ
หมดเลยครับ <laughs> คนส่วนใหญ่ครับ
เมื่อกี้เห็นลุงพีถามใครต่างจังหวัดมั้งครับ
โอ้โหมาเยอะนะครับเนี่ย
ดีใจมากดีใจมากที่ต่างจังหวัดอุตส่าห์มาบางคนอยู่ลาดพร้าวบอกพี่จัดไกลอ่ะ
โอ้โห
มันน่าไหมมันน่าไหมอย่างเงี้ย
น่ามากเลยครับ
อยากจะเอามือล้วงเข้าไปแล้วเพี้ย
ล้วงเข้าไปตรงไหนครับ
ล้วงเข้าไปในจอ
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่น
สวัสดีครับแหมคิดถึงผมไหมฮะแหมหลังจากห่างหายไปนาน 2 อาทิตย์เลยนะฮะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะสวัสดีคุณหลานทุกท่านนะพบกับรายการ P'Talk กับพิธีกรหน้าเด็กเสียงหล่อลุงพีนั่นเองนะฮะ เฮ้ยไม่ได้ทำมานานแล้ว ไปซื้อมาทัวร์นี่500ปุ๊บ แล้วก็พิมพ์โอ้โหมือสั่นนะมือสั่น500ขุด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  ปุ๊บวางเขียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอบคุณนะไอ้โง่ปึ๊บออฟไลน์หายไปเลยฮะ คือแบบ ช็อกอ่ะคือแบบตั้งตัวไม่ทันนะฮะ500หายไปลิบตา คือแบบเซิร์ฟเวอร์ปิดหนีคือปิดทุกอย่างโอ้โหแบบว่าเสียใจมากที่แบบว่าเราเสีย500ไปแต่ก็โชคดีไม่ใช่เงินเรา โอ้โหช่วงนั้นโคตรโชคแบบชั่วร้ายมากโอ้โหเป็น evil เลยพอหลังจากนั้นเนี่ยพอบอกว่าเฮ้ยโมโหว่ะ เปิดเซิร์ฟเองแม่งเลยศึกษา config ศึกษาอะไรทุกอย่างคนเดียว ได้ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเปิด config แก้ไขทุกอย่างเปิดเองได้หมด เปิดเซิร์ฟเวอร์ 255 เปิดหมดคนเล่นเราได้ตังค์ฮะเฮ้ยบอกว่าเฮ้ยเราก็ภูมิใจในช่วงหนึ่งว่าเราหาตังค์จากเกมได้ทำไมเราจะไม่หาตังค์ให้กับตัวเราเองคือเราหาตังค์จากเกมเนี่ย พ่อแม่ด่าเราฮะ ทำไมไม่หาเงินเองล่ะซื้อนู่นซื้อนี่ทำไมไม่หาเงินน่ะโตว่างนะโตยังทำไมไม่หาเงินซื้ออะฮะเคยโดนไหมฮะ เคยใช่ไหมมันรู้สึกว่าโอ้โหถ้ากูหาเงินได้ นะ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในบรรยากาศงาน FAP-Unseen Volume 1 นะครับที่โตโยต้านะฮะ The Style by TOYOTA นะครับเอาละครับตอนนี้ไปดูภาพบรรยากาศคนที่ cast เกมกันโอ้โหหน้าแต่ละคน
โอ้โห สองก็ยังรู้จมูก
นะฮะ นี่มาฮั่นนะครับ นี่นะครับผม ในว่านะครับ นี่นะฮะหนึ่งในทีมคน cast นะครับผม นะฮะคุณไม้นะฮะ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้มาเป็นผู้อาวุโสสุดในงาน
นี่โอ้โห
ทำไมน้อย นาย ครับผมเป็นไงฮะบรรยากาศงานวันนี้
ยกดัมเบลยกดัมเบล
เอาข้างเดียวข้างเดียว
ยกดัมเบลยกดัมเบล เดี๋ยวมันสื่อแปลกๆนะท่าเนี่ยมันสื่อแปลกๆยกดัมเบลเนี่ย เจ้าโจ๊กแขน
รายงานเอาด้วย
เฮ้ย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 
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับงานนะครับ จริงๆน่าจะมีคนช่วยถือนะฮะภาพบรรยากาศนะครับ ก็ดูสนุกสนานเฮฮากันเลยทีเดียวนะฮะมีผู้มาร่วมงานกันมากมายเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ขอให้
นอกจากแรปเก่งแล้วยังมีแดนเซอร์ให้โชว์ด้วยนะครับ
งานแบบนี้นะครับได้จัดกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ KimmY TV ได้นะฮะที่ทาง facebook.com/kimmytv นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ KimmY TV ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม
สุดยอดฮะ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลยนะฮะ
ก็ขอขอบคุณลุงพีด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ที่มาเพิ่มความสนุกให้ในวันนี้
ครับ
ส่งมาให้เอ็กคอร์หน่อยขอบคุณเอ็กคอร์ด้วยครับที่ แวะมาถ่วงฮะ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณซีออนด้วยฮะที่แวะมาช่วยหลายๆเรื่องโดยเฉพาะความสนุกหลังจอนะฮะขอบคุณครับ น้องไอซ์นะฮะน้องไอซ์เป็นน้องทีมงานคือจะเรียกว่าเป็นแฟนรายการนะแต่ก็เป็นทีมงานด้วยคนหนึ่งนะครับเป็น staff ที่มาช่วยตั้งแต่วันแรกเลยขอบคุณครับผมน้องไอซ์ มาช่วยถ่ายรูปช่วยอะไรให้ ขอบคุณเจอรี่ครับขอบคุณเจอรี่ที่ทำทุกอย่างเกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้สนุกนะฮะขอบคุณครับผม พี่กั๊กนะฮะจากฟินการ์เด้นนะครับก็เป็นแฟนรายการแล้วก็ชื่นชอบในเกมรักในเกมเหมือนกันนะฮะแล้วก็มาช่วยงานในวันนี้ขอบคุณพี่กั๊กครับผม คุณนิดาครับ <laughs> คุณนิดานี่แฟนผมเองครับผม หลายคนชอบถามว่าคนนี้เป็นใครนะฮะแฟนผมเองนะครับขอบคุณคุณนิดาสำหรับ Everything Jingle Bell <laughs> รวมถึงช่วยจัดงานด้วยนะฮะแล้วก็กำลังใจในหลายๆแบบนะครับขอบคุณครับผม แล้วก็กับผม ChorChef นะครับ ในนามทีม คนนำทีม FAP-Gamer อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาซึ้งมากไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรืออะไร ขอบคุณมากจริงๆนะฮะที่สละเวลาออกมาจากบ้านกันไม่นึกว่าเกมเมอร์จะออกจากบ้านเยอะขนาดนี้นะฮะ <laughs> ก็คุณก็ได้พิสูจน์แล้วว่าคุณออกจากบ้านกันได้เหมือนกันเว้ย โอเคขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสหน้าจะมาไหม ขอบคุณครับ ขอให้มาจริงนะไม่เอาแบบว่าพี่อยากมาจังเลยแต่ไม่มาเดี๋ยวเราเอา หลายๆอย่างในวันนี้ประสบการณ์ที่เราเจอในวันนี้ไปเย้ยพวกไม่มากันนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ